ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับน้าแมวปั่นแตกอีกแล้วนะครับ เช่นเคยเลยนะกับสล็อตสาวถ้ำของค่าย พี จี นะครับ โอ้โห วนกลับมาสาวถ้ำอีกแล้วนะ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องวนกลับมาให้ได้นะ ใครที่ไม่เคยเล่นต้องลองเล่นสักครั้งหนึ่งนะ แจ่มจริงๆ คูณแบบว่าโหดๆเลยครับ จัดไปทุน หนึ่งพัน นะ เปิดไม้เท่าไหร่ดี สามสิบ แล้วกันครับ ลุยเลย ไม้ละ สามสิบ ทุน หนึ่งพัน น่าจะสบายๆอยู่ครับ ไหลชิวๆได้อยู่นะ อืม ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เออ มาดิ มาดิ สวยๆไปดิ เออ เอาดีครับ มาแล้วสีเขียวกับชมพูจังหวะนี้ อื้อหือ ได้อยู่นะ ได้เลยนะ น้าแมวว่าได้เลยนะ อื้อหือ สวยงามมาก โอ้โห มาถึงไม้แรกก็เอาเลยอ่ะ ห้าพันอ่ะ โอ้โห เอาจัดจัด สี่พันหกครับ รวมๆกับทุนแล้ว ห้าพัน เลยนะ โอ้โห ไม่น้อยนะ จังหวะนี้ แหม ไม่ได้มากันง่ายๆนะ บอกเลย ปึ๊บ สวยครับ สิบ มาแล้วก็ อื้อหือ สีแดง มี วาย มา หลอยๆหน่อยบวก A อื้อหือ สวยๆครับ คูณห้าไป อื้อหือ มา คูณหก K คูณเจ็ด สวยงาม J กับ A ครับ แล้วคูณแปดยัง โอ้โห จบก่อน กำลังไหลเลยนะ กำลังไปได้สวยเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้กำไรอยู่ มาแล้ว สามสิบ แตก แปดร้อย นี่กำไรอยู่ อืม โอเค ลุ้นสีทองนะ ลายสวยอยู่ครับ โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ววายมาจังหวะนี้ อื้อหือ ใหม่ แล้ว โอ้โห จบก่อนนะ น้าแมวว่าน่าจะ มันน่าจะได้เยอะอยู่นะวันเนี้ย เออ ดูจากการมาของวันนี้นะ น้าแมวคิดว่าน้าแมวคาดหวังอยู่พอสมควรเลยนะ เออ ต้องมาแล้วจังหวะนี้สีทองทั้งกระดาน หมื่นเจ็ดพัน ครับ โอ้โห เป็นไง แค่พูดเกินน่ะ แค่เกินน่ะมาแล้วนะ โอ้โห ไม่ต้องรอให้เสียเวลาครับ มาจนได้ หมื่นเจ็ดพัน ไปครับ โอ้โห ชิวๆไปเลยอ่ะ ถอนได้แล้วนะเนี่ย อืม ถ้าน้าแมวเล่นแบบไม่คิดอะไรเนี่ย ถอนเลย ถอนเลย ชิวๆเลย สบายๆครับ เอาตังค์ไปใช้ดีกว่านะ อืม ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สองหมื่นสี่พัน ไปแล้วนะ เอาเท่าไหร่กันดีครับ โอ้โห เลือกได้แบบนี้เลยเหรอ เลือกได้แบบนี้เลยเหรอ แม่ ขออีกหน่อยละกัน ขออีกหน่อยละกัน แต่นะแม่ว่าไม้ละสามสิบจบแล้ว โอ้โห หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง โอ้โห เมื่อกี้ลายเหมือนไม่มีอะไรนะ มีแค่เคนะ โอ้โห แต่แบบ ตึงจริงครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ โอ้โห ดู